อันแน่ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศชั้นล่างนะครับ ที่รอผู้โดยสารของสนามบินสุวรรณภูมิแหม อันแน่ทัวร์ครับกำลังจะมาส่ง พี่ที่ติดตาม YouTube Channel ของอันแน่ทัวร์ครับพอดีว่า พี่คนนี้เขาอยู่ฝรั่งเศสจะบอกคร่าวๆก่อนนะเขาโทรหาผมก็หลายครั้งอยู่นะว่าอยากเจออันแน่ทัวร์ผมก็ มีโอกาสเหมือนจะเจอพี่นะแต่ยังไม่ได้เจอเพราะว่าตอนที่พี่เขามาไทยเนี่ยผมยังอยู่ใน Lao เลย แล้วก็ ตอนที่เขาไปเชียงรายคือตอนนั้นมันเครื่องไปพัทยา เครื่องไปเชียงรายครับ ก็รู้สึกว่า ถ้านัดเจอสนามบินแต่ผมมันยังเที่ยวอยู่เลย ผมยังอยู่กับพี่สนิทโจแล้วก็ไปกับมิสเตอร์ฮอสเซียนะก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอสักที แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่พี่ก็จะมาลงที่ดอนเมือง ผมก็ไม่ว่าเพราะก็ปรากฏว่าขาเนี่ย คันเลยไม่ได้มานะ วันนี้พี่ก็จะกลับฝรั่งเศสนะช่วงที่ไม่ค่อยดีนะขาไม่ดีเขาก็โทรหานะก็รู้สึกว่าอยากจะเจอมาก ผมก็เลย มารอส่งพี่เขานะครับก่อนจะกลับฝรั่งเศสนะ ชื่อพี่จิตรกับพี่ไอพี่สุคนธานะพี่จิตรนี่น่าจะเป็นผู้ชาย ส่วนพี่สุคนธานี่เป็นผู้หญิงนะติดตามผมใน YouTube ของ channel แน่ทัวร์ครับอยู่ที่ฝรั่งเศสก็นานพอสมควรนะก็ เลยมาส่งพี่เขาหน่อยครับเขามาอยู่ไทยได้ประมาณน่าจะอยู่ เป็นเดือนแล้วแหละนะก็จะกลับแล้ว ก็ส่งเขาหน่อยครับเพื่อเพื่อวันไหนผมไปฝรั่งเศสจะได้ส่ง พี่ได้มาส่งผมบ้างนะก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับพอดีผมคุยทักในเฟซแล้วพี่ก็ยังไม่ตอบไม่รู้ว่ามาถึงสนามบินหรือยัง นี่เป็นบรรยากาศรอบๆสุวรรณภูมิก่อน ผู้โดยสารครับ ตรงนี้ก็เป็น ทางขึ้นชั้นสองของสนามบินสุวรรณภูมินะมีบันไดเลื่อนนะตอนนี้ถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอได้ผมก็มาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดู เจอเจอครับไปส่งพี่เขาข้างบนก่อนไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้เฟซเขาไม่เปิด น่าจะใช้เน็ตไม่ได้ครับ ก็กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับเดี๋ยวผมรอพี่เขาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผม ถ่ายคลิปวิดีโอพี่ สุคนธากับพี่จิตรให้ได้เบิ่งเด้อนะพี่เขาน่าจะเป็นคน Lao แล้วก็น่าจะไปอยู่ฝรั่งเศสนะก็เดี๋ยวเจอกันนะ อันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมมาเจอพี่ที่ติดตามใน YouTube อ๋อโอเคครับพี่ถ่ายได้เลยผมผมขอถ่ายพี่ถ่ายได้เลยครับเอาขอถ่ายมาแล้ว อ่าขอถ่ายถ่ายเลยครับ
นะ ถ่ายเลยถ่ายเลย มาเจออันแน่แล้ว
ครับ อ่าผมขอดูครับขอดูนี้มากครับ
ครับครับ
ขอคลิปวิดีโอไปลงด้วยของพี่
ครับครับ
เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวก็รอส่งพี่พี่ก็คือเดี๋ยวผมขอคุยหน่อยครับผมขอถ่ายคลิปหน่อยพี่นะ
สบายใจ อ่ะสบายใจ
อันนี้พี่ที่อยู่ฝรั่งเศสครับที่รู้จักกันเราก็มา ส่งแล้ว <laughs> นี่ครับได้ออกกล้องผมด้วยครับก็คุยกันหลายหลายหลายคนแล้วนะพี่นะ
หลายหลายครั้ง
ค่ะ
ครับ ก็เป็นการส่วนตัวเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องนะครับเอาให้ดูเป็นคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ออนทัวร์นะขออนุญาตคุยกับพี่เป็นการส่วนตัวครับไม่ได้เจอกันเจอกันสักทีนึง ครับ
ดีใจมากๆ
ดีใจมากนะ
อ่าครับพี่อยู่ฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
อ่านี่คือพี่จิต
จิ๊บ
อ่าพี่พร
พี่สาว
พี่สาว
พี่สาวพี่พรนะโอเค
สาวนาอยู่ที่
ได้ครับ
ประเทศไทย
อ่าโอเคครับ
ไปเรา พี่ก็
อันนี้ก็เลย
แม่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คุยเล่นได้ครับ เดี๋ยว ส่งพี่ พี่จิตพี่พรพี่สาวที่ไม่ไปด้วยนะครับอยู่พี่
ไป เคยไปแล้ว เขาไม่ไป ไปสองสามครั้งแล้วเขาไม่ไป
เขินนะเขิน พูดอะไรไม่ออกเลยปกติจะไปเที่ยวคุยอะไรเรื่อยเปื่อยตอนนี้วันนี้เขิน
นี่จะเข้ากล้องเหมือนกัน
ไม่ออกล่ะ
เขิน
ทำไมพูดไม่ออก
เขิน
ดีใจนะมาเจออาเน่กับแฟน
อ่าอันนี้ครับได้ครับ
ดีขอบ
แน่มากนะ
ขอบคุณมากนะได้มาสู่ที่สนามบิน
เขา
ครับ
สุวรรณ
ไม่ได้ดูคลิปอันแน่เขาไม่นอนนะ
Suvarnabhumi
อ๋อครับ
กลางคืน
จะไปกัวลาลัมเปอร์แล้วจะกลับฝรั่งเศส
อ๋อพี่ไปโคราชก่อนนะ
ครับครับ ใจมาก
พี่พูดได้นะคุยกันพี่
ก็ไม่
พูดได้นะครับ
พูดได้นะ พูดดีใจที่เจอน้องดีใจนะยินดีที่รู้จัก
อ่า เขินผมเขินเลยทำตัวไม่ถูก
คุยสิดี
คุยแล้วครับพี่คุยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เพื่อนๆคงงงว่าเฮ้ยทำไมเขินอะไรเงี้ยครับครับ ส่วนใหญ่จะแบบ
เห็นแต่ในรูป ไม่เห็นจริงๆนะเห็นแต่ในรูปเนาะ
ครับ ครับ
จริงๆก็น่ารัก
โอเค พอนะครับเขิน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะน้อง
ถ่ายไว้ลงในเฮ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไปเฮ็ดครับเบิ่งเด้อ
ครับครับครับ เออเออพี่จะเบิ่งพี่จะดู
จะให้ไอ้ไปเบิ่ง ไปรอเบิ่งที่ฝรั่งเศส
เออ
ครับ
ที่น้องเพลง
ยืนพี่ยืนตามสบายผมผมเป็นเด็ก
ไม่ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันได้
เดี๋ยวบอกข่าวเลยครับก็คือเดี๋ยวไอ้มาถามว่า ผมจะไปไหนผมบอกเลยว่าสิ้นเดือนนี้ผมจะไปกัมพูชาประมาณเจ็ดวัน ไอ้จะรอเบิ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว
ครับครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกัมพูชาเจ็ดวันก็นะ
ผมผมจะดู
ลอง นี่คือพี่จิตนะครับ ผมบอกหลายรอบแล้วไม่รู้ผมพูดอะไรบ้างผมลืมเขิน
ดีใจมากพูดไม่พูดไม่ออก
พูดไม่ออกนะ ก็ติดตามได้นะพี่จินนะ
ครับครับครับรัสเซียเป็นยังไงรัสเซียอยู่ที่ไหน
เพราะว่า พี่ พี่รัสเซียตอนนี้อยู่เชียงราย
อ่าเชียงรายเออ
พี่จะพี่จะกลับมาเพราะว่าพี่รัสเซียเดี๋ยว สิงหาครับก็จะมาเที่ยวภาคใต้ของประเทศไทย ผมอาจจะไปร่วมด้วยบางทริปแต่ว่าไม่รู้ว่าจะว่างตรงกันหรือเปล่าผมก็เดินทางพี่เขาก็ เดินทางแต่แต่กะว่าจะไปพม่าด้วยกันสักสามวันเนี้ยไปตรง
ครับ
ประจวบ ครับ
พม่า
พี่รัสเซียดูแล้วสบายอ่านี่ก็คือแฟนคลับพี่
ครับสบายดีพี่รัสเซียนะ
<laughs> พี่รัสเซียถามพี่รัสเซียนะครับคนอื่นติดตามไหมพี่แล้วคนอื่นรู้จักไหมครับ คนอื่นรู้จักไหมไม่รู้จักไม่รู้จักเลยรู้
ไม่ รู้จักแต่อันแน่ออนทัวร์
อ๋อ
รัสเซีย
พี่รู้จักมันชื่อฮักเซียไหม
รัสเซียบางบางที
ปู่อะ
บางทีพี่เห็น
เบิ่งอยู่นิดหน่อย
เบิ่งอยู่เบิ่งนิดหน่อย
รู้จักชาญชัยไหมพี่
ซานไซรู้
รู้ชาญชัยรู้นะจำไม่ได้เลยพี่โจ้อะ
พี่โจ
เออ
พี่ตุ้ย
อ่ะพี่ตุ้ยรู้จักพี่แล้วพี่โจ้รู้จักไหมครับพี่โจ้ที่ว่า พี่โจ้ที่อยู่ที่อยู่ทะเลรู้จักไหมพี่
มันหลายคน
มาหลายคน ไม่ดูเยอะครับดูไม่กี่คน <laughs> แล้วเรารู้จักป๊อปเซียครับที่ที่เป็นที่พูดเยอะๆอ่ะ
ไม่จือ
เฮีย ไม่รู้ไม่รู้
นะ
<laughs> โอเคนี่คุยกันคุยกันเล่นแก้เหงานะ
นะอ่า
ครับ
ครับ
ผมก็เขินพูดพูดไม่ถูกทำตัวไม่ถูกเลย
ดีใจมาก
ไงครับ อ่ะโอเคพอยัง
อ่ะ
พอแล้วนะ
อ่าขอบคุณขอบคุณ
อ่าครับพี่ ขอบคุณพี่ เนี่ย ขอนั่งนี่แล้วกันนะขอนั่งนี่แล้วนะพี่
เออสบายสบาย
ได้ยัง
ตามสบายเนาะ
ไหนล่ะ แน่นอนที่รออะไรครับ
อาเจีย
มากินข้าวกับพี่จิตรพี่โลมและพี่พรนะครับแล้วก็ครอบครัว จากฝรั่งเศสนะครับก็
สบายดีเออ
ขออนุญาต สบายดี
พูดเลย
กินต่อเมื่อกี้เขินตอนนี้หายเขินแล้วครับคุยกันเป็นกันเองแล้ว ขอกินข้าวหน่อยนะครับผมกินก๋วยเตี๋ยวพี่จิตรตามสบายพี่ตามสบายพี่ชื่ออะไรครับ
สุริยา
พี่สุริยานะครับแล้วพี่อ่ะพี่วรรณาครับพี่สุริยาพี่สาวพี่จิตรพี่พรมาทานด้วยก็ขออนุญาตกินข้าวก่อน
วันนา
ทานข้าวกันเด้อ
เชิญนะ
กินอยู่ใต้สนามบินสุวรรณภูมิชั้นล่างสุดครับที่นี่อาหารจะถูก นะครับแล้วขออนุญาตพี่ก็ถ่ายคลิปแล้วนะจริงๆก็กลัวเขินแล้วพี่ก็ไม่เขินแล้วผมเขินอยู่คนเดียว
พี่ฮอตเซียมานะมาทานนำกัน
ทานนำกัน
คิดถึงพี่ฮอตเซียเหมือนกัน
เสียดายมามาตรงกันชวนพี่เซียมาด้วยครับ พี่เซียกลับไปเชียงราย นึกว่าพี่จะคุยกับเขา อืม
อร่อยนะ
ครับ พี่พรไม่เสร็จนะครับ
ไปเอาน้ำหวาน
อ๋อเอาน้ำหวาน
เขาไม่หิว เขาก็ชอบน้ำหวานนะ มาแล้ว
นี่นี่พี่พรนี่นี่
นี่นั่งนี่
นี่นี่พรนี่นี่พี่พร
นั่งสิ
ยัดเห็นกล้อง
มองไม่เห็น
เออนั่งนี่
ไม่ใช่
แล้วถ่ายแล้ว
มองไม่เห็นยูทูบ
ไปแล้วไปเด้อ
อะไรล่ะเราเอาอะไร
เห็นเห็นกล้อง
เห็นกล้องไหม
ถ่ายแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่ปะ เห็นครับพี่ตามสบายนะพี่พร
อ่ะเอาสบาย
เอาพูดเลยพูดเลยน้อง
เอา
เรามาสุกเข้ากัน
พูดแล้ว พี่พรอ้าวมาซุ้มข้าวกันอ่ามาซุ้มข้าวกันก็ที่อยู่กับพี่ตุ้ยก็มาซุ้มข้าว ซุ้มข้าวคือกินข้าว
กินข้าว
ถ้าถ้านำข้าวนี่คือมีไหมไม่มีใช่ไหม นำข้าวไม่มีซุ้มข้าวนะผมจำผิด <laughs> ซุ้มข้าวกัน พี่ก็มาจากฝรั่งเศสครับแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เจอบ่อยทีนี้ก็ต้อง
วันสุดท้าย
อ่าใช่วันสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเจอกันนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีครับกินไปด้วยคุยไปด้วย ชักไม่ค่อยเขินแล้วเมื่อกี้เขินมาก
น้องอันแน่เขิน
ครับ
กินเลย
เดี๋ยวพี่ไปไปเดินนะเดี๋ยวผมอัปโหลดคืนนี้เลย พี่ไปดูไปไปกลับไปถึงฝรั่งเศสหรือว่าลองอยู่มาเลเซียเดี๋ยว
อ่า
ลงมาเลเซียก่อน
ค่ะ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 
อ่าเดี๋ยวอาจจะคืนนี้จะไปอัพอัปโหลดให้ดูอัปโหลดใส่ให้เบิ้งเลย
ถึงมาเลเซียแล้ว
เราสิไปลงในยูทูบ
เออโอเคโอเคโอเค
ขอบคุณมาก
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
น้องเขาทานไปยัง ทาน ข้าว
อ่า พี่พร
พี่พรกินไม่ได้นะ กินแล้วถึงมา
อืม
หมดทุกคนกิน
กินแล้ว
เหมือน ใครก็กินได้
อ๋อ
พี่ไม่เอา
เอาละครับ
พี่ชอบน้ำหวาน
ตอนมายังไม่ได้กินเลย
กินดิ
ไม่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืมไม่ชอบ
ไม่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดยังไม่ได้กิน
อืมอร่อย
อ๋อ
กินแต่ข้าว
นะ อร่อยอร่อย
นะ
เสร็จ
ไปเชียงรายไปกินอาหารเชียงรายได้กินพวกข้าวซอยไหมครับ
กิน
กินอร่อยมาก
อร่อยนะ
ข้าวซอยนะครับ
ข้าวซอย
ที่นู่นมีไหมครับ ที่ฝรั่งเศสหรือว่าที่
ที่ไหน
Lao มีไหมครับ
ไม่มีหรอกทำเอง
อ๋อต้องทำ
พี่ทำเอง
ครับ
ถ้าถ้างั้นพี่ต้องไป ร้านอาหารแต่ไม่มันไม่มีนะข้าวซอยอะไรไม่มี
ครับ
อาหารที่ประเทศไทยอะไรก็อร่อย
อร่อยหมด
อ๋อขอบคุณมากเลยครับพี่มาบ่อยๆนะครับ
น้องไปเอาน้ำ น้ำน้องอยู่ไหน
อืม
เอาอีกไหมเนี่ยพี่อ่ะ
เอาอีกที่เอาอีกอย่าง
นี่ครับนี่คูปองมีอยู่เลย
อันนี้ไปเอาอีกสิไปเอาอีก
เอ๊ะนี่ก็เต็มอยู่นี่
ไม่เอาแล้วพี่ขอบคุณมากครับอิ่มจริงๆปลื้มอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจนะครับ
ก็เอาไปคืนอาตา ของน้องเองอันนั้นก็ของน้อง
เที่ย
ครับ
คืนได้พี่คืนเอาไป ไม่พี่ไปเอาคืน เด็กเหลือเด็กเต็ม
ผมคุยกับพี่ว่าถ้ามีโอกาสอนาคตอาจจะได้ไปฝรั่งเศส
ของหวานมีนะนี่นะ
อาจจะ
มีของหวานน้องอร่อยนะ
เอาน้ำดีกว่านะ
ไม่เป็นไรครับพี่พอแล้วครับขอบคุณมากเลยพี่
ของหวาน
น้ำเปล่า นะน้ำเปล่าวะ
มีได้พี่อ่ะ
หวานเลยหวานอะไรอ่ะ
นี่นี่
ไปไปดู
ให้ให้พี่จิ๊ดไป
เอาไปดูเลือกดูไหม
นี่
เอาเอง
ไปเลือกดู
ครับพี่
เลือกเอง
ไปเลือกก่อนไปเลือก
มีแล้ว
มีเยอะนะ
เอาเอาน้ำแดงน้ำเขียว
อ่า พี่ก็ดีมากเลยเนี่ย คูปองให้ผมคืนมาตังค์อย่างนี้แรงใจมาก
แม่พระ พี่บรรณาจะบอกว่า
พี่วรรณา
จากแม่พระ
อ๋อ
แม่พระพ่อพระ
อ๋อครับ
ไม่ยกอ่ะ เป็นแม่ยก
อ๋อเป็นแม่ยก <laughs> ใครแม่ยกครับ
อะไรไม่ยกแปลว่าอะไร
แม่ยกก็คือ
ไม่ยกไม่ใช่นะ
ดู
แปลว่าอะไร
สนับสนุนอะไรประมาณ
แบบว่าดูลิเกอ่ะ คือเดี๋ยวๆปกติคือปกปกติคำว่าดูดูลิเกก็จะมีแม่ยกใช่ไหมครับ
โอ้พี่ไม่รู้ ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยอ่าแม่ยก
แปลว่าอะไรล่ะ
ก็คือเอ่อสนับสนุนแบบอะไรอ่ะช่วยเหลืออย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> แม่ยก
อ๋อ
เดี๋ยวคนดูในคลิปก่อน
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดู ในคลิปเดี๋ยวพี่ลองดูคนคอมเมนต์มาก็มีอันแน่
อันแน่อันแน่ออน
เสิร์ช ครับอันแน่ครับใช่ครับพี่อันแน่ออนทัวร์ครับ
อันแน่ออนทัวร์ รูปหล่อกว่าอยู่ใน YouTube นะ
อ่ะ
รูปหล่อตัวจริงรูปหล่อนะ
เอาละครับขอบคุณครับพี่สาธุ
นี่เมียก็สวย
<laughs>
น่ารักนะ
อืม
คบกัน นิสัยดี
ไม่เอา ไม่รู้ชอบอะไร
พี่ไม่เอาน้ำหวาน
นี่ไง
เออ
ไม่มี กาแฟเอาแฟไหม
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณมากครับ น้ำหวานนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำหวานใช่ไหมครับ
น้ำหวานค่ะ
ภาษาไทยน้ำ
รวมมิตร
ภาษาไทยเรียกน้ำแข็งใส
อ๋อ เหรอ
นะภาษาไทยเรียกน้ำแข็งใสครับ
โอ้
รวมมิตร
น้ำหวานรวมมิตร
ครับ
น้ำแข็งใส
ครับ
โอ้ออกรายการเลยนะ
ออกรายการนะเห็นหลาย
ต่อรายการครับ
เก่งนะ
อย่าง
นี่เขาเก่งนะนะ
เก่งมาก
อยู่ประเทศนอกเอารายการ เก่งจริง
เพราะว่าเพราะว่าชอบเขา ดูคลิปเขาทุกวันทุกคืน
ๆเออ
พี่ครับ
ที่พาไปเที่ยวนะ
ค่ะ กับดูกับพี่จิตรแล้วก็ไปเจออ้าวชอบคนนี้ว่ะ
ไม่เหมือนวันนี้นะปกติพูด
น้องอะไรอีกไหม
นะพี่
ปกติพูดเก่งกว่านี้ครับ
เอาแล้วน้องน้อง
ค่ะ
วันนี้
น้องทำด้วยนะทำรายการด้วยกัน
ทำไมน้อง
ไม่ค่อยได้ไปครับ
ไม่ค่อยได้ไปนะ
ส่วนใหญ่ไปคนเดียว
ครับครับ
ไปไปคนเดียวครับเพราะว่าผมจะนั่งรถเมล์
ครับครับ
จะนั่งมอเตอร์ไซค์เงี้ยนั่งทีก็ไม่ใช่แป๊บเดียวคือนั่งทีครึ่งครึ่งค่อนประเทศแบบครึ่งเยอะไปหลายจังหวัด
เออดีนะก็ดีนะ สนุกดีอ่ะ
เห็น ยูทูบตัวหนึ่ง
ที่ไหนครับ
ไปพม่านะ
ครับ
ขี่รถ
พี่จิตร
กันดาร
ระวังนะออกในคลิปพี่จิตรต้องระวังมัดระวังนะพูดอะไรและกินอะไรเหมือนกันนะพี่จิตร
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ
ขอโทษนะพี่
ธรรมดา
ครับ
ไปพม่า
บวงก็เยอะพี่จิตรเอามาคนเดียว
ไป ยากใช่ไหมไปดูทำกู
อยู่ที่ป่าที่ว่าไปดูป่าใช่ไหมครับ
ที่ไหน พูดอะไรล่ะ
อันนั้นอยู่พม่าบอก
อยู่เมืองเมืองไหนครับ
อ๋อ อินเคนเหรอ
เออมันมันเป็นคำที่มันสีม่วยนะ
พระพระอินเคนนะพระ
อ๋อพระธาตุอินแขวน
พระธาตุอินแขวนนะ
ไปลำบากนะ
อ๋อ
ไปลำบากนะ
ไปลำบากมาก
ตาย
คือโอ้โห
น่ากลัวนะน่ากลัว
นั่งรถกระบะแน่นมากเลยอ่ะ
นะ
อ๋อ
เขาขับขับเร็วนะ
เห็นเห็นพี่เห็น
ขับเร็วอ๋อพี่ดูใช่ไหมพี่เบิร์ดดูอ๋อ
พี่เห็น อุ้ยพี่กลัวพี่พี่ชอบพี่อยากไปนะแต่
ออกรายการ
ครับ
ว่ากลัวมากเห็นอย่างนี้กลัว
น่ากลัวครับผมนั่งยังเสียวเลย
กลัว
พระธาตุอินแขวน พี่เขาหลอกว่าเขาเขาเห็นผมไปพระธาตุอินแขวนแล้วก็แบบ
เก่งเลย เออ
คืออยากไปนะแต่น่ากลัวจะน่ากลัวจริงๆครับเพราะว่านั่งรถกระบะแล้วเวียงไปแล้วเออ
สุดยอดสุดยอด
<laughs> ดูบรรยากาศไปเลย
ยังไม่ไม่รู้
ไม่ได้ดู เพราะว่าเราเราดู ที่ว่าท่องเที่ยวอะไรนะเราชอบเราก็เราเราก็ไปดู
ดี
ครับ
ดูเห็น มิสเตอร์ฮอตเซียเขาทำกับมีมีผู้คน Lao ทำกับข้าวครัว Lao สะใจเหมือนกันก็ดู
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราเราเราก็บอกว่าไม่ไม่
พี่ตุ้ย
ไม่พี่พี่สาวพี่ฮอสเซีย
ไม่ใช่พี่ตุ้ย อืม
พี่สาวของพี่ฮอสเซียทำคนลาวสะใจ
แล้วพี่สาวเขาเหรอ
พี่สาว พี่เอากระเป๋าไว้ข้างนอกใช่ไหมครับกลัวไปไว้รวมกันแล้วพอดีเดี๋ยวน่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์สมมติเดี๋ยวเขาหยิบมาเดี๋ยวเออเดี๋ยวกลัวแบบเออไปรวม
ทัวร์ไปเลยนะไปไปได้
ผมเห็น
อ๋อเห็นด้วย
เห็นอะไร
กระเป๋า
กระเป๋าอยู่ไหน
เข้าไปแล้ว
ได้ฮะ
ไปดู
เอาไปแล้วเมื่อกี้ขึ้น
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เรื่องหน้านะ
แท็กซี่ไปแล้ว
ของเยอะนะซื้อมาหลายเต็มเลย
ของเยอะนะหมดหลายตังค์นะที่นู่นนะ
ครับอ๋อพี่ซื้อที่ไหนมาบ้างที่ Lao
กรุงเทพก็ซื้อ
พัทยากรุงเทพ
Lao ไม่ได้ซื้อหรอก
ไม่ซื้อนะเชียงรายซื้อไหมครับ
เชียงรายซื้อ ซื้อบ่เชียงรายซื้อบ่
ซื้อ ไปที่ไหน
ไปที่ที่บางกอกที่นั่นไหม พัฒนั่น
อ๋อแพลตินัม
ถูกถูกนะที่โน่นนะ
เสื้อผ้าหรือว่าอะไรพี่
เสื้อผ้าอะไรก็มีเหมือนกันซื้อให้เด็ก
มันถูก
ครับ ที่ฝรั่งเศสแพงไหมพี่
แพงนะ
แพง <laughs> พี่บอกแพง
ไม่เหมือนกันนะ
แพง อย่างนี้จะให้ผมไปอยู่ผมคงไม่ได้ครับเพราะว่าแพง ตรงนี้แหละ ที่ว่าอยู่แค่ประเทศเนี้ยเพราะว่าค่าเงินถูกครับจะอยู่ได้ถ้าเกิดไปยุโรปผมไม่ค่อย
เรามาที่นี่เงินถูก
ครับ
ที่นี่เป็นที่นั่นแพง
ใช่ครับก็คงจะยังไม่ไปครับตอนเนี้ย <laughs> เก็บตังค์ก่อน
ที่สุริยาไปมาเพิ่งไปมา
พี่พี่สุยาไปมาหมดกี่บาทครับหรือว่า
โอ้
ไปมา
หลาย
หลายนะโอ้โห
หลายตังค์อ่ะ
หลายหลายตังค์นะ
หลายตังค์นะ
ปาดเหงื่อก่อน
ไปสองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วนะ
โอ้โหหลายนะโอ้โห เหงื่อแตกพลั่กเลยแล้วพี่บอก
ไปพักอยู่บ้านเลยที่อยู่
ครับ
น้อง
ไม่ผมเห็นค่าตั๋วก็น่าจะประมาณ น่าจะเกือบเกือบห้าหมื่นนะ
ไปการบินไทยไม่ได้จอง
ไม่ได้จองมันแพง
โอ้ไม่ได้จองได้ครับ
เออไม่ได้จองเลยแพง
ถ้าจองมันไม่แพงหรอก
จองไม่ได้จองแพง
ต้อง
วันละห้าหมื่น
อ๋อ
การบินไทย
ปาดเหงื่อเลยเฉพาะไปใช่ไหมครับ
ไปกลับ
ไปกลับห้าหมื่น
ไปกลับไปกลับ
อ๋อ
ขอโทษไปจะไม่ได้
ไปไม่ได้นะ ไปกลับห้าหมื่น
เดี๋ยวเขากำลังเหน่งผมจะออกไปดู
ได้ครับโอเค
ไปดูสิพี่
<laughs> โอเคกินข้าวอิ่มแล้วครับก็ขอบคุณพี่จิตรพี่พลอยแล้วก็พี่สุริยาพี่บรรณามากครับ
อยากหนีมา
ที่ผมไปดูมาเที่ยวแล้วอยู่
ที่อุตส่าห์เลี้ยงข้าวอีกก่อนกลับ ก็ได้ของฝากมานะไม่อยากบอกเลยว่า
ไปดูมาเที่ยวแล้วอยู่
พี่ให้เงินยูโรมาเขาบอกค่าเงินไทยกำลังอ่อนตัวเพราะให้กดเงินยูโรมาเต็มเลย <laughs> ขอบคุณพี่มากเลยไม่รู้จะยังไง
ไปถึงเลย
ก็กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับก็ยังดีครับก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานเยอะนะครับก็ขอสรุป ทริปการกินข้าวกับต้องเรียกว่า Fan club เลยนะก็รู้สึกประทับใจครับหายเขินไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว เพื่อนๆที่อยากเจอก็ผมก็มาเจอนะแต่ว่าจะเจอบ่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลยครับช่วงนี้ว่างก็เลยมาได้นะครับกินเที่ยวออนไลน์กับแม่ทัวร์นะ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้า
เสร็จแล้ว เดิน
มากที่ที่เสียเวลามาหาให้นะ
อ๋อฝรั่งเศสครับอ๋อโอเคครับ
พี่มอสกับ
เกรงใจ
ขอจูบหน่อย
โอเคครับพี่
ไม่มี
พี่ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วไปแล้วจะไปกินไงสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับอะไร
พี่ยาขอบคุณมากครับเจอกันอ๋อครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โอกาส